Hi everyone, welcome back to English class with Kru Jah in episode three point two. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับครูจ๋าใน อี พี ที่ สามจุดสอง ค่ะ อี พี ที่ผ่านมาครูจ๋าก็สอน part of speech ชนิดที่หนึ่งไปแล้วก็คือคำนาม แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ part of speech ชนิดที่สองกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้ part of speech ชนิดที่สอง นั่นก็คือ pronoun pronoun ก็คือคำสรรพนามนั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า pronoun มีอะไรบ้าง และใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย Pronouns หรือคำสรรพนาม Pronouns คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามได้แก่ คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ คำสรรพนามเราสามารถแบ่งออกได้เป็น แปด ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่ง personal pronouns ก็คือบุรุษสรรพนาม สอง possessive pronoun คือสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ สาม reflexive pronoun ก็คือคำสรรพนามแสดงความเป็นตัวของตัวเอง สี่ demonstrative pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง ห้า interrogative pronoun ก็คือสรรพนามคำถาม หก relative pronoun ก็คือคำสรรพนามเชื่อม เจ็ด indefinite pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ไม่เฉพาะเจาะจง แปด distributive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่แบ่งแยกนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มสรรพนามประเภทที่หนึ่งค่ะ personal pronoun personal pronoun ก็คือบุรุษสรรพนาม เป็นคำนามที่ใช้แทนคน สัตว์ สิ่งของในการสนทนา คำสรรพนามที่เป็นประธาน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า subject pronoun บุรุษสรรพนามแบ่งออกเป็นสามบุรุษก็คือบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง และบุรุษที่สาม ในส่วนเป็นสรรพนามที่ใช้เป็นกรรมของประโยค หรือเรียกว่า object pronoun เรามาดูกันค่ะว่าทั้งสามบุรุษเราจะแบ่งเป็น subject pronoun กับ object pronoun อย่างไร บุรุษที่หนึ่งมี I we บุรุษที่สอง you บุรุษที่สาม they he she it เรามาเทียบค่ะ ถ้าประธานสรรพนามเป็น I กรรมก็คือ me ประธานเป็น we กรรมของ we ก็คือ us ประธานเป็น you กรรมของ you ก็ยังเป็น you ประธานเป็น they กรรมของ they ก็คือ them ประธานเป็น he กรรมของ he คือ him ประธานเป็น she กรรมของ she คือ her ประธานเป็น it กรรมของ it ก็ยังเป็น it นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยค subject pronoun ค่ะ I read the book. ฉันอ่านหนังสือ We learn English. พวกเราเรียนภาษาอังกฤษ You have breakfast. คุณทานอาหารเช้า He plays tennis. เขาเล่นเทนนิส She goes shopping. หล่อนไปช้อปปิ้ง They want peace. พวกเขาต้องการความสงบ It has two color. มันมีสองสี เรามาดูตัวอย่าง object pronoun หรือประโยคที่ใช้เป็นกรรมค่ะ He like me. เขาชอบฉัน I love you. ฉันรักคุณ The internet is important for us. อินเทอร์เน็ตสำคัญสำหรับพวกเรา She hates him. หล่อนเกลียดเขา He wants to see her. เขาอยากจะพบหล่อน This cat is so cute. I like it. แมวตัวนี้น่ารักจัง ฉันชอบมัน และ The dog bit them. สุนัขกัดพวกเขานั่นเองค่ะ มาดูสรรพนามประเภทที่สองกันค่ะ Possessive pronoun Possessive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ โดยมีวิธีใช้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง. ใช้เป็นประธานและกรรม แต่ต้องกล่าวถึงคำนามนั้นมาแล้ว เช่น Your face is bright, but hers is dark. หน้าของคุณผ่องใส แต่หน้าของหล่อนหมองคล้ำ I forgot my pen. May I borrow yours? ฉันลืมปากกาของฉัน ฉันขอยืมของเธอได้ไหม สอง. ใช้เพื่อเน้นความเป็นเจ้าของให้หนักแน่นมากขึ้น โดยวางหลังคำบุพบท of เช่น That beautiful woman is a girlfriend of mine. ผู้หญิงสวยๆคนนั้นเป็นแฟนของผม I gave him some comics of mine in exchange for some of his. ฉันเอาหนังสือการ์ตูนของฉันให้เขาเพื่อแลกกับหนังสือการ์ตูนของเขา นั่นเองค่ะ วิธีที่ สาม เราใช้ในคำลงท้ายจดหมายอย่างเป็นทางการ เช่น Yours sincerely, yours truly, yours faithfully หรือ Sincerely yours, truly yours, faithfully yours คำลงท้ายเหล่านี้เทียบกับภาษาไทยมีความหมายว่า ขอแสดงความนับถือนั่นเองค่ะ ต่อไป pronoun ประเภทที่ สาม reflexive pronoun reflexive pronoun ก็คือคำสรรพนามเน้นผู้กระทำ ใช้เน้นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำว่าเป็นคนเดียวกัน รูป reflexive pronoun สร้างโดยเติมคำว่า self และในรูปพหูพจน์ก็คือเติมคำว่า self ที่ท้ายรูป possessive adjective ในบุรุษที่ หนึ่ง และบุรุษที่ สอง ส่วนบุรุษที่ สาม นั้นให้เติมที่ท้าย object pronoun ดังนี้ค่ะ บุรุษที่ หนึ่ง และบุรุษที่ สอง possessive adjective ตามด้วย self หรือ self My บวก self เป็น myself your บวก self เป็น yourself our บวก self เป็น ourself นั่นเองค่ะ และบุรุษที่ สาม ก็คือ object pronoun ตามด้วย self หรือ self เช่นกันค่ะ Them บวก self เป็น themself him บวก self เป็น himself her บวก self เป็น herself และ it บวก self เป็น itself ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ หนึ่ง ใช้วางหลังประธานเพื่อเน้นให้เห็นว่าประธานเป็นผู้ทำกริยานั้นๆ เช่น He himself wrote the report for the next meeting. เขาเขียนรายงานสำหรับการประชุมครั้งหน้าด้วยตัวเอง สอง ใช้วางหลังคำกริยาเมื่อกริยาของประโยคเป็นกริยาที่ประธานทำต่อตัวประธานเอง เช่น She shot herself. หล่อนยิงตัวหล่อนเอง I love myself. ฉันรักตัวเอง และ สาม ใช้ตามหลัง preposition คำบุพบทหรือคำบอกตำแหน่งเรียกว่า object of preposition หรือกรรมของบุพบทนั้น เช่น She looks at herself in the mirror. หล่อนมองตัวเองในกระจก I want a little time for myself. ฉันต้องการเวลาเล็กน้อยให้ตัวเองนั่นเองค่ะ มาดู pronoun ประเภทที่ สี่ ค่ะ demonstrative pronoun demonstrative pronoun คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเพื่อชี้เฉพาะลงไปว่าคนไหนสิ่งไหนหรืออะไรเป็นผู้กระทำ ได้แก่ this that these those one ones Demonstrative คำแรก this this แปลว่านี้ เป็นได้ทั้งประธานหรือกรรม แทนคำนามที่เป็นเอกพจน์และอยู่ใกล้ตัวผู้พูด เช่น This is my book. นี่คือหนังสือของฉัน ประโยคนี้ this ทำหน้าที่เป็นประธานแทนคำว่า book You have many various stamps. I like this. Could you give it me? คุณมีสแตมป์หลากหลายมาก ฉันชอบดวงนี้ คุณให้ฉันได้ไหม ประโยคนี้ this ทำหน้าที่เป็นกรรมแทนคำว่า stamp ต่อไปคำว่า that that แปลว่านั้น เป็นได้ทั้งประธานหรือกรรม แทนคำนามที่เป็นเอกพจน์และอยู่ใกล้ตัวผู้พูด เช่น That is my cat. นั่นคือแมวของฉัน ประโยคนี้ that ทำหน้าที่เป็นประธานแทนคำว่า cat James couldn't hand in his report to the teacher because left that At home. เจมไม่สามารถส่งรายงานให้ครูได้ เพราะเขาลืมมันไว้ที่บ้าน ประโยคนี้ that ทำหน้าที่เป็นกรรมแทนคำว่า report นั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า these these แปลว่าเหล่านี้ใช้แทนคำนามที่เป็นพหูพจน์ที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูด เป็นได้ทั้งประธาน หรือกรรมในประโยค เช่น These are computers. เหล่านี้คือคอมพิวเตอร์ ประโยคนี้ these ทำหน้าที่เป็นประธานแทนคำว่า computers. I will buy many silk neckties. Please wrap these to me. ผมจะซื้อเนคไทผ้าไหมหลายชิ้น ช่วยห่อเนคไทเหล่านี้ให้ผมหน่อย ประโยคนี้ these ทำหน้าที่เป็นกรรมแทนคำว่า neckties ต่อไปคำว่า those those แปลว่าเหล่านั้น ใช้แทนคำนามพหูพจน์ที่อยู่ไกลผู้พูด เป็นได้ทั้งประธานหรือกรรมของประโยค เช่น Those are her shoes. เหล่านั้นคือรองเท้าของหล่อน ประโยคนี้ those ทำหน้าที่เป็นประธานแทนคำว่า shoes. Have you known a student standing over there before? คุณรู้จักนักเรียนเหล่านั้นที่ยืนอยู่ตรงนั้นมาก่อนหรือเปล่า Yes, I've known those for two years. รู้จักค่ะ ฉันรู้จักพวกเขามาสองปีแล้ว ประโยคนี้ those ทำหน้าที่เป็นกรรมแทนคำว่า students ต่อไปคำว่า one ค่ะ one ก็คือเลขหนึ่ง แต่เรานำมาใช้ใน demonstrative เมื่อนำมาใช้จะมีความหมายแทนคำนามตัวที่ทำหน้าที่เป็นเอกพจน์ และสามารถเป็นได้ทั้งประธานและกรรมในประโยคเช่นเดียวกัน เช่น A person will live happily if one obeys the law. เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ถ้าคนเราเคารพกฎหมาย ประโยคนี้ one ทำหน้าที่เป็นประธานแทนคำว่า person. Which shirt do you like? I like the green one. เสื้อเชิ้ตตัวไหนที่คุณชอบ ฉันชอบตัวสีเขียว ประโยคนี้ one ทำหน้าที่เป็นกรรมแทนคำว่า shirt ดูคำสุดท้ายของ demonstrative ค่ะ ones ones ก็คือกลุ่มหนึ่งหรือพวกหนึ่ง เมื่อนำมาใช้จะมีความหมายแทนคำนามพหูพจน์ ตัวที่มันทำหน้าที่แทน เป็นได้ทั้งประธานหรือกรรมในประโยค เช่น The restaurants in the hotel are expensive, but the ones outside are cheap. ร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมมันมีราคาแพง แต่ร้านอาหารที่อยู่ข้างนอกนั้นราคาถูก ประโยคนี้ ones ทำหน้าที่เป็นประธานแทนคำว่า restaurants. What kind of bags do you like? I like the black ones. คุณชอบกระเป๋าแบบไหน ฉันชอบกระเป๋าสีดำ ประโยคนี้ ones ทำหน้าที่เป็นกรรมแทนคำว่า bags นั่นเองค่ะ ข้อควรระวังคำสรรพนามบ่งชี้ this, that, these, those, one ถ้ามีคำนามตามหลังจะกลายเป็น adjective คำคุณศัพท์ หรือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามทันที เช่น That cat is mine. แมวตัวนี้เป็นของฉัน ประโยคนี้ that จะกลายเป็น adjective ทันที เพราะ that ทำหน้าที่ขยายคำว่า cat ว่ามีแมวตัวไหน that cat แมวตัวนั้น แต่ถ้าจะให้ that เป็นคำสรรพนามต้องเปลี่ยนเป็น that is my cat คำสรรพนามประเภทที่ ห้า interrogative pronoun. Interrogative pronoun ก็คือสรรพนามคำถามได้แก่ who, whom, whose, what, which มาดูคำว่า who ค่ะ who แปลว่าใคร ใช้เมื่อถามถึงประธานของประโยค เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหุพจน์ เช่น Who is the teacher? ใครคือคุณครู Who are dancing? ใครกำลังเต้นอยู่ ต่อไปคำว่า whom whom แปลว่าใครเช่นกันค่ะ ใช้ถามถึงคนที่เป็นกรรมของประโยค เช่น Whom did you talk to? คุณคุยกับใคร Whom did the police arrest? ตำรวจจับกุมใคร ต่อไปคำว่า whose ค่ะ whose แปลว่าของใคร ใช้ถามถึงเจ้าของสิ่งนั้นๆ โดยเจ้าของต้องเป็นคน เช่น Whose is this house? บ้านหลังนี้เป็นของใคร Whose are those diamonds? เพชรเหล่านั้นเป็นของใคร ต่อไปคำว่า what ค่ะ What แปลว่าอะไร ใช้ถามคำนามเท่านั้น โดยคำนามนั้นจะทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมก็ได้ เช่น What is that? นั่นคืออะไร What do you want? คุณต้องการอะไร คำว่า What do you want ประโยคนี้เป็นคำถามที่ไม่สุภาพนะคะ Which which คือสิ่งไหน ใช้ถามได้ทั้งคน สัตว์ และสิ่งของ โดยใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีคำนามหลายสิ่ง และไม่รู้ว่าเป็นสิ่งไหน สามารถใช้ถามได้ทั้งประธานและกรรมค่ะ เช่น Which is your bag? กระเป๋าของคุณคือใบไหน Which of mobile phone do you like best? คุณชอบโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนมากที่สุด มาดู pronoun ประเภทที่ หก ค่ะ relative pronoun relative pronoun ก็คือสรรพนามเชื่อมความใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงมาแล้ว คำเหล่านี้ได้แก่ who whom whose which what that ทำหน้าที่ในการเชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกัน โดยจะทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมในประโยค ส่วนข้างหลัง เช่น ประโยคที่หนึ่ง This is the woman ประโยคที่สอง The woman teach English พอนำมารวมกันก็จะได้ This is woman who teach English นี่คือผู้หญิงคนที่สอนภาษาอังกฤษ เราจะเห็นได้ว่า who ทำหน้าที่เป็นประธานของกริยา teach แทนคำว่า the woman และเชื่อมสองประโยคเข้าไว้ด้วยกันค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ who ผู้ที่ซึ่ง ใช้แทนคำนามที่เป็นคน และคนนั้นเป็นประธานผู้กระทำกริยา เช่น That is the boy who kicked the dog นี่คือเด็กผู้ชายที่เตะสุนัข Who ใช้เชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกัน ก็คือประโยคที่หนึ่ง That is the boy สอง The boy kicked the dog ต่อไปคำว่า whom ค่ะ whom คือผู้ซึ่ง ใช้แทนคำนามที่เป็นคน แต่จะอยู่ในฐานะที่เป็นกรรมถูกกระทำ เช่น The man whom you talked to is my brother ผู้ชายที่คุณคุยด้วยคือพี่ชายของฉัน whom แทนคำว่า the man ซึ่งเป็นกรรมกริยา talk to และใช้เชื่อมสองประโยคนี้เข้าด้วยกันก็คือ The man is my brother และ You talk to the man ต่อไปคำว่า whose ค่ะ whose แปลว่าซึ่งของ ใช้แทนคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ได้ แต่นิยมใช้แทนคนมากกว่า เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น The girl whose mother works near my office likes to skip classes. เด็กผู้หญิงคนที่แม่ของหล่อนทำงานใกล้บริษัทของฉันชอบหนีเรียน Whose แทนคำว่า the girl's ซึ่งแสดงความเป็นเจ้าของและใช้เชื่อมสองประโยคนี้เข้าด้วยกัน ก็คือ The girl likes to skip classes สอง The girl's mother works near my office นั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า which which ก็คือที่หรือซึ่ง ใช้แทนคำนามที่เป็นสิ่งของและสัตว์ เป็นได้ทั้งรูปเอกพจน์และพหุพจน์ เช่น The cat which is sleeping on the roof is very lazy.
แมวตัวที่นอนอยู่บนหลังคานั้นขี้เกียจมาก Which ใช้แทนคำว่า the cat และเชื่อมสองประโยคนี้เข้าด้วยกัน คือ The cat is very lazy และ The cat is sleeping on the roof คำว่า what what ที่แปลว่าอะไร หรือสิ่งที่ใช้แทนคำนาม แต่สามารถละคำนามที่ what ไปแทนเอาไว้ได้ เช่น I know what is in your mind ฉันรู้ว่าอะไรอยู่ในใจของคุณ What ใช้เชื่อมสองประโยคนี้เข้าด้วยกันก็คือ I know something กับ something is in your mind นั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า that that ที่แปลว่า ที่หรือซึ่ง เป็นคำนามที่นิยมใช้กันมากที่สุด เพราะใช้แทนคำนามได้ทั้งคน สัตว์ และสิ่งของ เช่น I like the cat that sits on the roof ฉันชอบแมวตัวที่นั่งอยู่บนหลังคา That เชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันก็คือ I like the cat กับ The cat sits on the roof นั่นเองค่ะ ต่อไป pronoun ชนิดที่ เจ็ด indefinite pronoun indefinite pronoun ก็คือสรรพนามไม่เจาะจง เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามแต่ไม่เจาะจงว่าเป็นคนไหน อันไหน หรือสิ่งไหน ได้แก่ some anybody any anyone none few someone everyone somebody nobody something anything all ยกตัวอย่างเช่น I did not see anyone inside. ฉันไม่พบใครข้างในนี้เลย Nobody like a rude person. ไม่มีใครชอบคนหยาบคาย All passed the English examination. ทุกคนผ่านการสอบภาษาอังกฤษ มาดู pronoun ประเภทสุดท้ายค่ะ distributive pronoun distributive pronoun ก็คือคำสรรพนามแบ่งแยก เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเพื่อแบ่งแยกสิ่งต่างๆ เมื่อใช้แล้วจะมีรูปเป็นเอกพจน์เสมอ คำเหล่านี้ได้แก่ each either neither มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ Many employees work very hard. Each wants more salary. พนักงานหลายคนทำงานหนัก แต่ละคนก็ต้องการเงินเดือนเพิ่มขึ้น Each ใช้แทนคำว่า employees ให้ความหมายว่าพนักงานแต่ละคน Either of the students help me please. นักเรียนคนไหนคนหนึ่งกรุณาช่วยฉันที Either แทนคำว่า the students ให้ความหมายว่านักเรียนคนใดคนหนึ่ง ดูดีๆนะคะ ในประโยคคำสั่งหรือขอร้องกริยาแท้จะไม่เติม s หรือ es ต่อไป Neither of the restaurants is delicious. ร้านอาหารทั้งสองร้านไม่อร่อยเลย Neither แทนคำว่า the restaurant ให้ความหมายว่า ไม่ทั้งสองร้านนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ pronoun ทั้ง แปด ประเภท ต่อไปครูจ๋าก็มี exercise มาให้นักเรียนฝึกทำกันค่ะ ให้เราเปลี่ยนคำสรรพนามประธานต่อไปนี้ให้เป็นคำสรรพนามกรรม ลองทำกันดูเลยค่ะ ค่ะกับคำสรรพนามทั้ง แปด ประเภท I hope you will enjoy with my video. ครูหวังว่าทุกคนจะสนุกกับวิดีโอการเรียนการสอนของครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ See you next episode. Goodbye.